กัน ณภัทรประกาศข่าวดีเปิดตัวพร้อมอุ้มสมาชิกใหม่เข้าบ้าน ข่าวดีทายาทคนแรกกัน ณภัทรเปิดตัวอุ้มตัวน้อยเข้าบ้าน กัน ณภัทรประกาศข่าวดีเปิดตัวพร้อมอุ้มสมาชิกใหม่เข้าบ้านนักร้องนักแสดงหนุ่ม กัน ณภัทรโพสต์ภาพและคลิปสุดน่ารักทั้งอุ้มทั้งหอมทั้งฟัดเบบีตัวน้อยพร้อมเผยว่านี่คือหลานน้อยคนแรกของบ้านชื่อว่าน้องคิน โดยหนุ่มกันแคปชั่นว่าฉันมีหลานแล้ว หลานคินลุงกันท่ามกลางคอมเมนต์ทั้งจากเพื่อนดาราและแฟนๆ เช่นหลานน่าชังมากแล้วลุงกันไม่อยากมีของตัวเองบ้างเหรอคะ แฟนคลับต่างคอยเลี้ยงหลานกันน้อยอยู่นะคะ คิดว่าต้องเป็นพ่อที่ละมุนละไมมากล่ะ น่ารักน่าเอ็นดูจังเลย ทั้งลุงทั้งหลานกับหลานชายคนแรกทุกคน ในบ้านคงตื่นเต้นและเห่อกันน่าดูรอลูกของน้องกันเลยนะคะ กันและแฟนคลับคงจะหลงกันหนักแน่ๆเลยอี หากย้อนเรื่องราวของหนุ่มคนนี้เป็นอีกหนึ่งนักร้อง รับเชิญในรายการดังกัน ณภัทรกันเผยตอนนี้ move on มีคนคุยแล้วเปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่ผ่านมา และถึงดราม่าที่เกิดขึ้นด้วยหนุ่มกันได้เล่าว่า ตอนคบกับนางเอกสาวฐิสาวริธิสาลิ้มธรรมมหิศรคบนานถึง 7 ปี กัน ตนเองมาจากการประกวดเวทีเดอะสตาร์ซึ่งเป็นการประกวดที่มีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว ตนเองก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งถ้ามีแฟนกลัวว่าแฟนคลับจะไม่ชอบและไม่มีประสบการณ์ในวงการก็เลยตกลงฝ่ายหญิงว่าไม่ขอเปิดเผยซึ่งเขาก็โอเคมีไปดูหนังกันแต่ก็เข้ากันทีละคนเวลาออกก็ออกทีละคนสำหรับอดีตแฟนสาวมารีเบรินเนอร์ตอนแรกที่ทั้งคู่ตัดสินใจเปิดว่าคบกันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไงก็เลยตกลงว่าจะเปิดตัวแต่ต้องเป็นหลังละครออนแอร์เผื่อจะมีกระแสคู่จิ้นเกิดขึ้นมาทำให้มีแรง support มากขึ้นฝ่ายหญิงเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์ก่อนตนเองก็เลยโพสต์ Facebook ว่าขออนุญาตทุกคนทุกคนก็ให้การตอบรับดีรู้สึกดีมากๆเป็นความรู้สึกที่มันฟูมากพอเริ่มคบไปเรื่อยๆได้ทำหลายๆอย่างด้วยกันความรู้สึกมันเต็มมารีเป็นคนที่ทำให้โลกเปิดตนเองไม่ใช่คนที่มีเพื่อนเยอะมีประมาณ4คนในวงการก็มีไม่กี่คนตนเองไม่ดื่มไม่สูบเลย แต่นั่งด้วยได้ทั้งคู่ก็พยายามปรับและหาตรงกลางไปด้วยกันในวันที่เขาต้องไปตนเองก็รู้สึกว่าเหมือนเพื่อนหายไปคนนึงก็กลับมามีโลกส่วนตัวสูงเหมือนเดิมถึงขั้นสวดมนต์ทุกวันช่วงที่เลิกมันไม่ได้แค่เลิกกันแค่2คนแต่โลกมันรู้เจอหนักมากๆจนรู้สึกว่าใช่ชีวิตที่เราต้องการหรอ10 กว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าเดอะสตาร์เราอยากทำงานให้ทุกคนเห็น อยากร้องเพลงอยากเล่นละครแต่สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดเลยแต่มีคอมเมนต์เป็นพันๆเลยตอนที่โดนกระแสใน Twitter หนักๆตนเองรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ตนเองเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากแม้กระทั่งคนที่ไม่แคร์เรา เช่นบอกว่าให้มารีรีบหนีไปทั้งที่ตอนคบกันทุกคนก็บอกว่าคู่นี้เหมาะสมกันมาก ทำไมตอนเลิกกันถึงดูแย่ขนาดนั้น ตัดบางคลิปที่ดูแย่ออกมาตอนที่นักข่าวมาถามด้วยความที่เป็นคนพูดไม่เก่ง ตอบคำถามไปเรื่อยไม่มีคำที่ทุกคนอยากได้ยิน แม้กระทั่งตอนที่อยู่กับมารีเขาก็เป็นคนสอนด้วยซ้ำ ได้จากเขามาเยอะ แต่ในวันที่เลิกกันเขาไม่ได้สอนอยู่แล้ว เราทำอะไรไม่ได้ การที่ฮังเลิกกันมันไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งแย่มันมีอะไรมากกว่านั้น